อันนี้จะหว่านกุ้งค่ะ จับให้ลูกค้าลูกค้าสั่งมาทั้งหมดยี่สิบโลค่ะ กำลังจะหว่าน
ครับ นี้เราจะเตรียมสุ่ม กุ้งขาย บาดเอ้ย
มีหลายอยู่
โอ้เกือบตก
ว่าถึงได้ว่าได้อยู่นั่นน่ะ
อืมใส่สองโลสองโลอะไรนี้
จักโลยี่สิบพุ่นติ
ยี่สิบโล
ใส่อีโง่บ่ล่ะ
มันจะใส่รถมันติดเร็ว เป็นไง เครื่องตีเครื่องตีน้ำฉบับแผงโซล่าเซลล์รับแสงแดด มีจักแผงก็
สิบห้าแผง
สิบห้าแผง เอามาทดสอบ เปิดเครื่อง อันนี้คือช่าง เอา อันนี้
เปิดไปหอดหกสิบอ่ะ
เอาหมุนแล้ว
หกสิบเจ็ดสิบอ่ะ โซ่โซ่ประสิทธิภาพเปิด
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นตัวควบคุมความแรง ระดับแรง
ไปไปเปิดเครื่องต่อไป
เราหมุนมาอยู่ที่ ระดับเก้าสิบดูเครื่องแวบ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 นี่ก็จะเปิดได้จนกว่าแดดเราจะหมดนี่พลังงานธรรมชาติ พลังงานธรรมชาติเราจะไปดูอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่นู่น
อุ้ยเข้าไป
ก็จะเป็นคลองน้ำจืดนี่คลองน้ำ ที่เขาปล่อยจากเขื่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสุดสายของน้ำจืดนะครับที่จะมาลงแล้วที่นี่ก็จะมีประตูน้ำนู่นนู่นนะครับคือประตูประตู กั้นน้ำเค็มน้ำเค็มก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำจืดกั้นไม่ให้น้ำน้ำเค็มนะครับไหลเข้ามา ใส่น้ำจืดของชาวบ้านนะครับ นู่นนะครับเห็นไหมแล้วก็มีเกษตรล้อมรอบ แล้วก็เป็นเกษตรป่ากล้วย แต่ที่ฟาร์มกุ้งตรงนี้เราจะใช้น้ำ นะครับ เห็นไหมเรามีแท่งแท้งน้ำนะครับแล้วก็มาเอาน้ำมาเก็บนะครับแล้วก็ สำหรับใช้ในฟาร์มนะครับนี่ มาตรงนั้นนะครับ เราก็จะให้ดูตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวแผงโซล่าเซลล์เหมือนกันนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งเคลื่อนย้ายได้นะครับ สะดวก นะครับ อันนี้คือเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยที่ไม่ใช้ไฟฟ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถใช้ไฟฟ้าร่วมได้นะครับ ตัวนี้ ก็ทำให้ประหยัดค่าไฟ ไหม เรียกว่าเลี้ยง กุ้งเกษตรยุคใหม่นะครับ นี่ก็ตีแรงเหมือนกันนะ พลังงานธรรมชาตินะครับ ที่มีที่ไม่มีวันหมดดอก นี่บ่อนี้ก็อยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ เลี้ยงกุ้งนะครับ เตรียมบ่อไว้เลี้ยงกุ้งนะครับ นะครับ นี่คือเป็นรูปแบบ มีอยู่สี่แผงนะครับ ตัวนี้ ของโซลาร์เซลล์ สี่แผงก็จะใหญ่เหมือนกันนะ ครับ ประมาณสี่แผง มีโซลาร์เซลล์ แล้วจะเป็นเครื่องหมุนมอเตอร์ นะครับ ความแรงก็จะแรงตามพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ยิ่งแดดแรงๆก็จะแรงแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าแดดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ความแรงก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ต้องใช้ไฟฟ้าช่วยเสริมนะครับ ต่อไปเราจะมาดู พื้นที่ในการเลี้ยงกุ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อสำหรับ เก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำ แล้วตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยง บ่อเลี้ยงอยู่ฝั่งนี้นะครับ บ่อเลี้ยง เราจะไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูยอกุ้งนะครับ แล้วก็ ใส่อ่ามีอาหารอยู่ในนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวล่อ ในการดูกุ้งว่ากุ้งกินอาหารไหมนะครับ เราจะดูเช็ค อันนี้เขาเรียกว่ายอนะครับเห็นไหมนั่นกุ้งตึ๊ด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 แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูกุ้งขาวนะครับเชฟ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกุ้งขาว อันนี้เป็นบ่อกุ้งขาว เราปล่อยกุ้งขาวไปอยู่ประมาณ สามแสนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแต่ก็มีอัตรารอดก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ เราจะไปดูวับ นะ อันนี้ก็เป็นกุ้งขาว เราจะมาดูยอก่อนว่ากุ้งกินอาหารไหม อึ๊บ อุ้ยเสียว แชบ เราจะไปดูน้องกุ้งกัน เห็นไหม น้องกุ้งขาวน้อยๆ อืมบ่อนี้เป็นบ่อกุลาดำนะครับ เราเลี้ยงกุ้งสองสายพันธุ์นะครับฟาร์มเดียว อันนี้เป็นบ่อกุลาดำ เราจะมาดูวาร์ปเลย ครับ อ้าววันนี้เราจะมาดูกุลาดำอันนี้บ่อที่ตัวตัวใหญ่สุดแล้วบ่อนี้ ให้ดูน้อง ใกล้ๆชัดๆ ดูไม่กินอาหารเลย
วันนี้ให้หลานชายพาทัวร์ฟาร์มค่ะ เพราะว่ามันมันไกลมากมันเดินเดินไม่ไหวค่ะ เลยต้องให้หลานชายนี่เดิน เดินวิวให้ดูค่ะ เพราะว่าที่พื้นที่มันหกสิบไร่เดินไม่ไหวค่ะ
เลเวลนะครับ นี่บ่อเรากว้างมากสำหรับเก็บน้ำ อันนี้เลี้ยงปลากระพง บ่อนี้ก็จะมีปลากระพง ปลาคางดำนะครับ เต็มหมดในบ่อนี้ อันนี้เราจะมาต่อในการดูอันนี้ประตู เก็บน้ำนะครับ อ่ากั้นน้ำพูดผิด จะกั้นน้ำระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่ฝั่งนี้คือจะเป็นที่น้ำจืดไหลลงมานะครับ อันนี้คือที่เขาเปิดไว้เพราะว่า น้ำจืดไหลแรงช่วงฝนตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า เป็นฝั่งของน้ำเค็มนะครับขึ้นมานะครับ ถ้าช่วงน้ำเค็มขึ้นหนักๆก็ เยอะเหมือนกัน นะครับเห็นไหม อันนี้น้ำเค็มกำลังเริ่มขึ้นเห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ยาวไปสุดถึงทะเลนะครับทะเลก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่ไกลประมาณ สามโลนี่นะครับไปถึงทะเลนะครับ น้ำก็ไหลขึ้น มานะครับก็จะมีประตูกั้นน้ำเค็มไว้นะครับไม่ให้ไหลขึ้นไปทางเกษตรฝั่งฝั่งสวนของชาวบ้าน เราเลี้ยงกุ้งเราก็มีอานิสงส์ในการได้รับตั้งแต่น้ำเค็มนะครับ แล้วก็จะสูบไหมเราก็มีสูบแล้วก็น้ำเค็มนะครับใส่บ่อตรงนี้ไว้ นะครับ น้ำจืดนะครับเราก็จะไปใส่บ่อฝั่งนู้นไว้ นี่ แล้วก็ได้อานิสงส์สองฝั่ง สำหรับเลี้ยงทางนี้ อันนี้ภายในหนึ่งปีนะเนี่ย เราเตรียมฟาร์มย้ายเตรียมทุกอย่างนะครับ หนึ่งปีเรา ได้ขนาดนี้ กำลังจะเข้าสู่ปีที่สอง สองปีอ่ะ ใช่ สองปี ในการเริ่มต้น สุดๆ มะเขือ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานกัน มีข้าว ดู หมาฟาร์มกุ้งก็แบบนี้แหละ ขี้เหร่ ความงามหายหมดลงแต่น้ำ bye bye เดี๋ยวจะ bye bye ตรงนี้